สำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามกันต่อ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีทางทหาร โดยเฉพาะแม่นเป็นประเภทของระบบเครื่องยิงจรวด หลายลำกล้อง และก็ในส่วนของระบบปืนใหญ่ ที่ในปัจจุบัน ประเทศต่างๆอยู่ในภูมิภาคอาเซียน ถือว่ามีการนำใช้อาวุธในลักษณะดังกล่าวนี้เป็นจำนวนหลาย บ่ว่าจะเป็นในฝั่งของเวียดนาม เมียนมา ไทย กัมพูเชีย ตลอดจนในฝั่งของสปป.ลาวก็มีการนำใช้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นที่จะถูกกล่าวถึงในคลิปนี้ก็คือ การนำใช้ประเภทของระบบเครื่องยิงจรวด หลายลำกล้อง รุ่นหนึ่งของกองทัพกัมพูเชีย โดยเฉพาะแม่นในรุ่นของ PHL-03 หรือว่า บี เอ็ม สามสิบ Smurf ในเวอร์ชันของจีน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ที่มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยสูงที่สุด และก็มีระยะการยิงที่ไกลที่สุดแบบหนึ่ง ที่กองทัพของไทยเองก็ยังหวั่นวิตกใจว่าเมื่อหนึ่งกองทัพของกัมพูเชียอาจจะนำเอาระบบอาวุธชนิดดังกล่าวมาทำการโจมตีตอบโต้ถ้าหากว่าเกิดประเด็นความขัดแย้งขึ้นมา ด้วยผลดังกล่าวนี้เฮ็ดให้ปัจจุบันกองทัพของไทย ได้มีการส่งเอาในส่วนของเจ้าหน้าที่และก็บุคลากรทางทหาร จำนวนหนึ่ง ที่ได้เดินทางไปศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศรัสเซีย ในโรงเรียนนายร้อยปืนใหญ่และก็ระบบเครื่องยิงจรวด โดยเจ้าหน้าที่ทหารของไทยได้เข้าทำการฝึกอบรม การนำใช้การสาธิตประสิทธิภาพการทำงานของระบบปืนใหญ่จากค่ายของรัสเซีย เกือบทุกๆแบบ ตลอดถึงวิธีการในการปรับมุมองศาในการยิงปืนใหญ่จากค่ายรัสเซีย รวมทั้งการผสมผสานการทำงานควบคู่กันกับ ยู เอ วี โดรน เพื่อให้การปรับตำแหน่งปืนใหญ่มีประสิทธิภาพมีความแม่นยำที่สูงยิ่งขึ้น รวมทั้งในส่วนของการนำใช้ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บ่ว่าจะเป็นในรุ่น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Krab ตลอดถึงในรุ่นของ บี เอ็ม สามสิบ Smurf ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารของไทยเองก็ได้เข้าทำการร่วมฝึกอบรมและก็สาธิตการนำใช้รวมทั้งเรียนรู้เกี่ยวข้องกับข้อมูลทางทฤษฎี หลักการทำงานประสิทธิภาพของอาวุธชนิดดังกล่าว ร่วมกันกับบรรดาเจ้าหน้าที่ทางทหารจากประเทศอื่นๆที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศรัสเซียเช่นเดียวกัน โดยจุดประสงค์เป้าหมายของการดำเนินการศึกษาเรียนรู้หลักการทำงานของระบบอาวุธจากค่ายรัสเซียโดยเฉพาะแม่นเป็นประเภทระบบปืนใหญ่และก็เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องระยะไกลในรุ่นของ บี เอ็ม สามสิบ Smurf ของรัสเซีย มันมีผลดีสำหรับกองทัพของไทยในหลายๆด้าน โดยด้านที่หนึ่งก็คือเป็นการยกระดับความร่วมมือ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็ในฝั่งของรัสเซียให้มีความแน่นแฟ้น มีความใกล้ชิดยิ่งขึ้นในการแลกเปลี่ยนถอดถอนบทเรียนของทั้งสองกองทัพ และประการที่สองก็คือ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับกองทัพของไทย ในการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวข้องกับระบบอาวุธของรัสเซีย ว่ามันมีการทำงานแบบใด มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับใด สามารถยิงไกลอยู่ในระยะทางเท่าใดกิโลเมตร และอัตราความแม่นยำจะอยู่ในระดับใด และก็ในส่วนของรัศมีการทำลายล้างของลูกจรวด และก็ความสามารถในด้านของการนำใช้หัวรบระเบิดแรงสูง และก็หัวรบแบบต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้กับระบบ บี เอ็ม สามสิบ Smerch หรือว่า PHL-03 ในเวอร์ชันของจีนที่กองทัพของกัมพูชามีการนำใช้ และก็ศึกษาว่าระบบดังกล่าวอาศัยจากการชี้เป้าด้วยวิธีใดแน่ บ่ว่าจะเป็นการนำใช้ในการกำหนดเป้าหมายผ่านทาง ยู เอ วี Drone การคำนวณจากฐานยิงทางภาคพื้นดิน การชี้เป้าผ่านทางเครื่องบินรบตลอดถึงระบบดาวเทียม เพื่อให้กองทัพของไทยสามารถรับรู้เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพการทำงานและก็ภัยคุกคามสำหรับการนำใช้ระบบชนิดดังกล่าว จากฝั่งกองทัพของกัมพูชาในการเตรียมการรับมือหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่ามื้อใดมื้อหนึ่งกองทัพของกัมพูชามีการนำเอาจรวด PHL-03 ออกมานำใช้จริง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันกองทัพของกัมพูชาอาจจะยังบ่ทันมีการนำใช้ PHL-03 ก็ตาม บ่ว่าจะด้วยเหตุผลใด แต่ว่าในอนาคตมันก็มีโอกาสความเป็นไปได้ที่ว่าสูง ที่พวกเขาอาจจะมีการนำใช้จรวดดังกล่าว ซึ่งบ่สามารถที่จะปฏิเสธหรือเบิ่งข้ามได้ และประการที่สามที่จะเป็นประโยชน์ต่อกับกองทัพของไทยก็คือ การเรียนรู้ระบบอาวุธในค่ายรัสเซียจะเฮ็ดให้กองทัพของไทยมีความอ่อนโตที่สูงขึ้น ในด้านของการนำใช้ระบบอาวุธจากหลากหลายค่าย บ่เฉพาะแต่ค่ายของสหรัฐ ค่ายของจีน และก็ค่ายยุโรป แต่ยังจะเฮ็ดให้บุคลากรทางทหารจำนวนหนึ่งมีความรู้และก็เข้าใจต่อกับการทำงานของระบบอาวุธในค่ายรัสเซีย ถ้าหากว่าในอนาคตมีแผนในการจัดซื้อจัดหาเข้ามาประจำการ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่ทหารของไทยจะสามารถนำใช้ระบบอาวุธหรือเครื่องมืออุปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความเป็นมืออาชีพ รวมทั้งการถอดถอนบทเรียนให้กับบรรดาบุคลากรทหารชุดใหม่ ก็เช่นเดียวกันกับกองทัพของประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในอาเซียนหลายๆประเทศอย่างเช่นลาว ก็มีการเรียนรู้หลักการทำงานของระบบจรวด PHL-03 หรือว่า บี เอ็ม สามสิบ ของรัสเซียเช่นเดียวกัน ซึ่งจุดประสงค์เป้าหมายในฝั่งกองทัพของลาวน่าจะเป็นการศึกษาในแง่ของการเรียนรู้กลไกการทำงาน ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการจัดซื้อจัดหาเข้ามาประจำการ ซึ่งการจัดซื้ออาวุธชนิดต่างๆของกองทัพลาวที่นำเข้าจากทางรัสเซียแม่นจะมีโอกาสความเป็นไปได้ที่สูงกว่าการจัดซื้อในฝั่งกองทัพของไทย ซึ่งการดำเนินการของกองทัพไทยส่วนใหญ่แม่นจะเป็นการยกระดับความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนและก็ถอดถอนบทเรียนตลอดถึงเก็บกำข้อมูลต่างๆที่จะเป็นประโยชน์สำหรับหลักการทำงานของอาวุธแต่ละชนิด จากค่ายรัสเซียเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ของไทยที่มีชายแดนติดกับไทยบ่ว่าจะเป็นในฝั่งของเมียนมาลาวกัมพูเชีย ล้วนแล้วแต่มีการนำใช้อาวุธจากค่ายของรัสเซียเป็นหลัก บ่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ตลอดถึงระบบเครื่องยิงจรวด และในอนาคตก็อาจจะรวมถึงประเภทของเครื่องบินรบและก็ประเภทของจรวดต่อสู้อากาศยาน หรือว่าระบบแซม และถ้าจะถามว่าด้วยเหตุใดกองทัพของไทยจึงบ่นิยมในการจัดซื้อจัดหานำเข้าอาวุธจากค่ายของรัสเซีย โดยในประเด็นดังกล่าวต้องยอมรับว่าไทยเองก็มีการนำใช้อาวุธจากค่ายของรัสเซียแต่ว่าจำนวนการนำใช้อาจจะน้อย สาเหตุก็เนื่องจากว่า ความสัมพันธ์กับทางสหรัฐที่มีความแน่นแฟ้น บวกกับอาวุธพื้นฐานของไทยเองหลายชนิดก็พึ่งพาทางสหรัฐแต่ว่าในช่วงระยะหลังหันมานำใช้อาวุธของจีนหลายขึ้น เนื่องจากว่าระบบอาวุธของจีนมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าซึ่งเป็นการประหยัดงบประมาณ ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจของไทย ที่กำลังฟื้นโต